ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อสมศักดิ์ วิจิตรปัญญาคุณนะครับชื่อเล่นตั้มครับ
คุณตั้มนะคะ
ครับผม
คุณตั้มตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
ตอนนี้ผมปัจจุบันเรียนอยู่คอร์สติว เอ็น สอง นะครับ
ค่ะตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ปัจจุบันทำงานอยู่ครับที่บริษัทเอ่อ
ค่ะ
เค เอส ไอ Thailand Company ครับผม
ค่ะอยู่แผนกอะไรนะคะ
อ่าผมเป็นอ่าล่ามภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับการขายอะครับ
ค่ะค่ะอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อเนื่องจากว่าผมเคยเอ่อเรียนติว เอ็น สอง นะครับที่สถาบันอื่นซึ่งใช้อาจารย์เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับสอนผมนะครับบางทีอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยการอธิบายเนี่ยเอ่อท่านก็อาจจะอธิบายดีแต่ด้วยความที่เรายังเข้าใจภาษาญี่ปุ่นไม่ลึกซึ้งพอเราก็คือรับรับมาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในความคิดผมคิดว่าเอ่อการเรียนติว เอ็น สอง นะครับควรเรียนจากอาจารย์ภาษาที่เป็นคนไทยนะครับเพราะจะต้องเป็นผู้ที่รู้ลึกรู้จริงนะครับผมเข้าใจเอ่อความหมายที่แท้จริงของภาษาญี่ปุ่นจริงๆและสามารถจะอธิบายเป็นภาษาไทยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วเมื่อคุณตั้มได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
เอ่อความประทับใจนะครับก็คือผมชอบอาจารย์แบงค์ตรงที่ว่าอาจารย์เป็นคนที่เอ่อเวลาสอนเนี่ยมีอารมณ์ขันนะครับแล้วก็ไม่เครียดนะครับและอาจารย์ได้อธิบายอย่างเอ่ออย่างค่อนข้างจะละเอียดนะครับผมอย่างเช่นโจทย์เนี่ยก็จะวิเคราะห์โจทย์นะครับการตัด choice ตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องตัดทิ้งไปจะเหลือ choice ที่เอ่อเป็นคำตอบนะครับและอาจารย์ยังวิเคราะห์ว่าเอ่อคำตอบคำตอบเนี้ยทำไมถึงต้องตอบ เอ่อเหตุผลผลเอ่อคำตอบคำตอบนี้เพราะเหตุผลอย่างไรนะครับแล้วก็มีการสอบครับมีการสอบประเมินความสามารถของเราว่าถ้าเกิดพอถึงวันสอบจริงแล้วเราอ่ะจะเอ่อจะผ่านหรือไม่ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเรียนกับอาจารย์แบงค์เนี่ยเอ่อการบ้านนะครับค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่มั่นใจได้เลยครับว่าถ้าเกิดเอ่อทำการบ้านมาทุกครั้งนะครับเอ่อแล้วก็พยายามขยันอย่างสม่ำเสมอผมมั่นใจว่าจะต้องสอบผ่านได้แน่นอนครับ
ค่ะแล้วเวลาเรียนในห้องเรียนรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ไม่เลยครับรู้สึกรู้สึกว่าเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยครับผมเพราะว่าอาจารย์จะสอนสนุกครับผมแล้วก็สอนทริคหลากหลายให้เราจะได้มีการจำง่ายๆนะครับผมก็ไม่มีความเครียดหรือกดดันเลยครับยิ่งรู้สึกว่าอยากจะมีคอร์สอย่างคอร์สล่ามหรือคอร์สคันจิที่ผมก็มีความสนใจเหมือนกันอยากจะลงเรียนเพิ่มครับ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนนะครับผมผมก็จะเป็นกันเองกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าจะมีทั้งคนที่เอ่อกำลังเรียนอยู่ระดับมัธยมระดับมหาลัยนะครับหรือรวมถึงคนที่ทำงานเอ่อในวงการล่ามในวงการเอ่อ engineer วิศวะนะครับผมซึ่งก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีการ